สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกสี่ นะครับวันนี้ก็มีไม้ประมาณ ยี่สิบ ชุดนะครับมาให้ท่านได้เลือกกันนะครับว่าไม่รู้จะถูกใจหรือเปล่านะครับแต่ก็ไม้ก็เพิ่งแตกยอดใหม่นะครับก็ ต้องทำใจนะครับไม้เพิ่งแตกยอดใหม่นะครับ บางครั้งยอดก็อาจจะสั้นบ้างนะครับเพราะว่าทำการตัดทดมานะครับผม ท่านเอาไปเลี้ยงเอานะครับผมเอาไปเลี้ยงเอาเดี๋ยวมันก็แตกยอดแตกอะไรแตกพุ่มนะครับ ถ้าไม่ตัดทดมันก็ไม่แตกพุ่มนะครับเพราะว่าตัดทดตั้งแต่ตอนนี้นะครับมันก็ไปแตกพุ่มกับท่านนะครับมันก็จะได้เกิดทรงพุ่มนะครับผมได้หลายยอดนั่นเองนะครับตัดเพื่อให้ได้ได้ยอดเพิ่มจำนวนยอดนั่นเองนะครับตัดหนึ่งแตกสองตัดสองแตกสี่นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็มีประมาณยี่สิบชุดนะครับผมมาให้เลือกนะครับชุดละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับผมนะก็มีทั้งมีดอกมีทั้งไม่มีดอกนะครับมีทั้งจำดอกได้บ้างจำไม่ได้บ้างนะครับก็โอเคนะครับก็ปะปนกันไปนะครับผมนะฮะบางครั้งก็จำได้ไม่หมดหรอกครับนะฮะ อ่ะ <laughs> ไปดูกันเลยครับนะฮะจากชุดที่หนึ่งนะครับผม อ่ามาดูชุดที่หนึ่งนะครับผมเนี่ยชุดที่หนึ่งก็จะประกอบด้วยนะครับลายแบบนี้นะครับ อ่าเหลืองแบบนี้นะครับเหลืองนะครับเนี่ยมันออกเหลืองอ่อนๆนะฮะเหลืองแล้วก็มีร่องแดงๆแบบนี้นะครับแล้วก็ แล้วก็เหลืองตัวนี้นะครับ นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นสีขาวนะครับ นะ ชุดที่หนึ่งนะครับห้าร้อยห้าสิบนะครับผม อ่ามาดูชุดที่สองกันเลยนะครับ ชุดที่สองนะครับผมชุดที่สองก็จะเป็น นี่แบบนี้นะครับ อือหือแบบนี้นะครับดอกเป็นแบบนี้นะครับผมนะชุดที่สองนะครับก็ดอกดอกแดงแดงแบบนี้ครับ แดงนี่ก็ใหญ่ แดงใหญ่นะครับอันนี้มันแตกนะครับไม่ใช่ว่ามันนี่นะฮะ แดงดอกมันแตกนะครับนะดอกเอาเป็นว่าดอกมันเวลามัน ดอกจริงๆของมันอ่ะมันใหญ่แบบนี้นะครับนะแล้วก็ลายหางประกัดนะครับ ตัวนี้ครับสีชมพูสวยมากนะครับ ตัวนี้ฮะเบอร์สองผ่านไปแล้วนะครับ เบอร์สามครับผม นี่เบอร์สามนะครับก็จะเป็นลายแบบนี้นะครับ ลายคล้ายๆขอบอ่าชมพูนะครับชมพูอมขาวนะครับขอบจะหยักหน่อยนะครับแล้วก็แดงนะครับ แดงตัวนี้เลยนะครับ นี่แดงตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น อ่า อ่าดอกออกสีชมพูออกแดงๆนะครับนะฮะตัวนี้ก็ดอกเป็นดอกหอมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับตัวนี้นะฮะ เบอร์สามนะครับ แต่ว่าก็สวยนะครับนะห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผม มาเบอร์สี่นะครับ นี่เบอร์สี่นะครับผม เบอร์สี่ก็จะเป็นนี่แบบนี้ชมพูแบบนี้นะครับ ชมพูกลีบพับนะครับ แล้วก็จะมี ซับไหลมานะครับสีขาวนะครับ อันนี้สีขาว สีขาว มันจะเป็นซับไหลมาหรือเป็นพระรถเมรีนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับผมไม่มั่นใจนะครับน่าจะเป็นสีขาวแบบนั้นหรือเปล่าครับเนี่ยนะฮะเห็นไหมครับ เพราะว่าดอกมันคล้ายๆกันนะครับ นะฮะ นะ เนี่ย ดอกมันคล้ายๆกันนะครับดอกตูมคล้ายๆกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นดอกหอมหรือเปล่าก็ไม่รู้ดอกหอมนะครับเนี่ยดอกแดงๆออกโทนแดงๆนะครับ นะสวยนะครับเบอร์สี่ห้าร้อยห้าสิบนะครับ เบอร์ห้าครับผม เบอร์ห้านี่ก็จะเป็น อ่า อันนี้ผมบอกบอกก็บอกนะครับจำไม่ได้ลายหางปลากัดหรือออกโทนสีชมพูออกออกไปพวกนู้นแหละครับเนี่ยใบยาวๆแบบนี้นะครับนะฮะ แล้วก็มีดอกสีนี้นะครับนี่นะฮะ นี่ นะครับแล้วก็มีสีแดงนะครับ แดงนะครับแดงดอกตูมเต็มต้นเลยนะครับ นะเอาไปเลี้ยงนะครับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ออกดอกนะครับนะเชื่อผมนะ เบอร์ห้าผ่านไปแล้วนะครับห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ เบอร์หกครับ เบอร์หกนี่ก็จะเป็น แดงเหมือนกันนะครับต้นนี้นะครับแดงนะครับแดง แล้วก็จะมาดอกนี่อันนี้ดอกอันนี้ดอกนี่มันมันไม่สมบูรณ์นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเอามาให้ดูเฉยที่จริงผมจะเด็ดทิ้งนะครับเอามาให้ดูเฉยว่ามันออกสีโทนแบบนี้ครับออกสีม่วงแล้วก็ออกสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ นะเอามาให้ดูเฉยนะครับที่จริงมันไม่สมบูรณ์นะครับเนี่ยเพราะว่ามันโดนอ่าอะไรเนี่ย โดนยาฆ่าแมลงหรือเปล่าครับเนี่ยดอกมันเฉาๆนะครับ หรือไม่ก็โดนพวกไอ้ พวกเพี้ยพวกอะไรมาดูดน้ำเลี้ยงหรือเปล่านะครับ นะดอกมันมันดอกมันไม่สมบูรณ์เฉยนะครับเนี่ย นะฮะเอาเอามาให้ดูเฉยนะครับ แล้วก็มีดอกสีชมพูนะครับนี่สีชมพูพวกนี้จะเป็นลายนะครับดอกใหญ่ๆนะครับลาย สไตล์พวกลายหางปลากัดพวกนั้นนะครับนะคล้ายๆกันนะครับนะคล้ายๆกัน เบอร์หกนะครับห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผม มาดูเบอร์เจ็ดนะครับ นี่เบอร์เจ็ดนะครับ เบอร์เจ็ดนะครับผมมีสีขาวนะครับนี่สีขาวขาวอมชมพูนะครับขาวแบบนี้ขาวนวลๆนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับแดงนี่จะโขดลีลาหน่อยนะครับเบอร์เจ็ดนะครับ นะฮะ เนี่ยนะครับที่เขาตัดนะครับตัดก็เพื่อมันแตกพุ่มนะครับมันจะได้หลายยอดนะครับถ้าไม่ตัดมันก็ไม่ได้หลายยอดนะครับ แล้วก็มี เออสีนี้ สีนี้ จำไม่ได้ครับ ลุ้นเอานะครับแต่มันคนละแต่คนละสีกันแน่นอนนะครับในสามต้นนี้นะครับ <laughs> แต่มีแต่สีสวยแล้วครับถ้าสีไม่สวยก็คงไม่เอามานั่งแท่นนะครับนะฮะ เอาเบอร์เจ็ดก็ห้าร้อยห้าสิบนะครับรวมส่งนะครับ นะ ได้พุ่มแล้วนะครับเบอร์แปดนะครับผม เบอร์แปด เบอร์แปดนี่ก็จะมีลายหางปลากัดนะครับสวยนะครับอมชมพูนะครับแล้วก็สีแดงนะครับ เราก็จะมี อันนี้น่าจะเป็นแดงแดง แดงหรือเหลืองเนี่ยเหลืองน่าจะเป็นเหลืองนะครับ ต้นนี้นะครับ นะ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งเหมือนกันนะครับ นะฮะ มาเบอร์เก้านะครับเบอร์เก้า เบอร์เก้านะครับนี่ก็จะมีดอกแบบนี้นะครับ นี่เบอร์เก้านะครับดอกแบบนี้แล้วก็มีสี เนี่ยแล้วก็จะมีสีอะไรเนาะสี สีขาวหรือสีเหลืองสีเหลืองนะครับ เนี่ยสีเหลืองนะครับ อืมเบอร์เก้านะครับเนี่ย สีเหลืองนะครับไอ้รากนี่ก็ผมก็ปล่อยไว้หนาๆอย่างนี้นะครับ ท่านก็ไปตกแต่งเอานะครับถ้าเกิดว่า ยังไม่ตกแต่งก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับเอาไว้ให้มันแข็งแรงเอาไว้ให้มันโตใหญ่ๆต้นใหญ่ๆแล้วค่อยตกแต่งเอาก็ได้นะครับแล้วก็มีสีแดงนะครับผม มีสีแดงต้นนี้นะครับเบอร์เก้านะครับ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งเหมือนกันนะครับ มาเบอร์สิบนะครับ เบอร์สิบก็จะมีต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นออกชมพูออก ออกขาวๆนะครับ นะฮะ ชมพูออกขาวๆนี่สินะครับไฮไลท์มันอยู่ต้นนี้นะครับเบอร์สิบ เนี่ย แดงแล้วก็ขอบมันออก ดำๆนะครับอันนี้มันมันไม่ใช่คอตกนะครับท่านสังเกตนะครับว่ามันแทง เห็นไหมฮะมันไม่ใช่คอมันตกนะครับที่จริงคอไม่ตกนะครับมันแทงช่อออกมาข้างล่างนะครับ แทงมาข้างล่างแล้วมันก็เลยดิ่งก้านช่อลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับมันเลยบังคับขึ้นไม่ไหวนะครับเนี่ย แดงแบบนี้นะครับ แดงแบบนี้นะครับแล้วโขดเอี้ยวนะครับเบอร์สิบนะครับผมให้ไปเลยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับแล้วก็มี น่าจะเป็นโอรสไม่โอรสก็เหลืองนะครับเบอร์สิบนะครับ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับเบอร์สิบเอ็ดนะครับสีขาวนะครับขาวอมชมพูนะครับในพูบแล้วนะครับ ขาวอมชมพูแล้วก็มา แบบนี้นะครับลายแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีอันนี้น่าจะเป็นสีเหลืองนะครับ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับเบอร์สิบเอ็ดนะครับ มาเบอร์สิบสอง นะครับ เบอร์สิบสองนี่ก็จะเป็น ลายหางประกัด นะครับ ลายหางประกัดแล้วก็มีสีแดงนะครับแล้วก็จะมีสี ขาวนะครับไม่ขาวก็เหลืองครับต้นนี้นะครับ สองอย่างนี้นะครับห้าร้อยห้าสิบรวมส่งเหมือนกันนะครับผม นะฮะมาเบอร์สิบสามนะครับเบอร์สิบสาม อาจจะไปเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าไปช้าในคลิปมันจะยาวนะครับ เบอร์สิบสามนี่ก็จะมีสีอืม อืมสิบสามนี่จะมีสี สีขาวอมชมพูนะครับ นี่นะครับขาวอมชมพูน่าจะเป็นต้นนี้นะครับ แล้วก็มี อ่า อ่าตัวซับไหลมานะครับเนี่ยสีดอกขาวๆเนี่ยนะครับดอกขาวๆแล้วมีร่องแดงนะครับ แล้วก็จะมีสีแดงนะครับแบบนี้นะครับ นี่ นี่ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งเหมือนกันนะครับเบอร์สิบสี่นะครับผม เบอร์สิบสี่นี่ ก็จะมีสี สีแดงนะครับแดงแดงแดงชั้นๆส่วนมากจะมีดอกซ้อนนะครับแดงนี่ก็เป็นดอกซ้อนนะครับแล้วก็มีสีเหลืองนะครับ เหลืองโขดจะเอี้ยวๆหน่อยนะครับเบอร์สิบสี่นะครับ ส่วนมาก ชุดนี้จะมีแต่โขดสวยๆนะครับนะ แต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขายอีกราคาหนึ่งนะครับก็จะมีโขดเอี้ยวแบบนี้นะครับแต่ได้ทรงพุ่มนะครับ สีเหลืองนะครับ แล้วก็มาอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าสีอะไรนะครับ สีแดงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับต้นนี้นะฮะ อ่ะห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับแต่ใบมันคนละอย่างกันนะครับกับสีเหลืองตัวนี้นะครับ มาชุดที่สิบห้านะครับโอ้ ชุดที่สิบห้านะครับก็มีสีแดงนะครับแดง แดงตรงนี้นะครับ นี่แดง แดงชั้นๆแบบนี้นะฮะแดงซ้อนๆนะฮะแดงแล้วก็ม่วงนะครับ ม่วงตัวนี้นะครับ ม่วงตัวนี้สามยอดนะครับผม ม่วงตอนนี้ก็เหลือน้อยนะครับม่วงไม่ค่อยจะมีนะครับแล้วก็มีสี ออก แล้วก็สีขาวนะครับเนี่ยสีขาวต้นหนึ่งนะครับ เบอร์สิบห้านะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับเบอร์สิบห้านี้จะเป็นโขดเอี้ยวเปล่านะครับ นะ แล้วก็เบอร์สิบหกนะครับ สีม่วงนะครับสิบหกนี่ สีม่วงแล้วก็มาสีแดงนะครับ นี่แดงนะครับแดงซ้อนๆนะครับมันยังไม่บานนะฮะเนี่ย เออสิบหกแล้วก็มา สีแดงแล้วก็จะมาพวกเออ ออกชมพูดอกใหญ่ๆนะครับดอกใหญ่ๆที่ ชมพูออกขาวๆหน่อยนะครับเนี่ย ใหญ่ๆหน่อยนะครับแต่ตัวนี้นะครับ เอ่อ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับมาเบอร์สิบเจ็ดนะครับ เบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบเจ็ด อืม เบอร์สิบเจ็ดนะครับแล้วก็จะมีแดงนะครับ แดงแล้วก็มี ไอ้ตัวนี้ผมไม่มั่นใจอีกแล้วตัวนี้นะครับ มันจะสีอะไรเนาะ นะฮะเบอร์สิบเจ็ดเนี่ย เออ ไม่ชมพูก็ ไม่ชมพูก็แดงนะครับเนี่ยมันออกมาอย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่มั่นใจนะครับนะฮะ แต่โขดมันสวยนะครับเนี่ยนะครับ เบอร์สิบเจ็ดนะครับ อ่ะแล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับนี่ก็เป็นลายแบบนี้นะครับดอกแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งเหมือนกันนะครับนี่ นะครับ แบบนี้นะครับ ต้นไม้แต่ละต้นนะครับเอาไปเลี้ยงเอานะครับตกแต่งเอานะครับนะถ้าจะให้ผมขายแบบตกแต่งเลยมันก็อีกราคาหนึ่งนะครับ นะ อ่ะเอาต้นนี้นะครับ เบอร์สิบแปดนะครับผมเบอร์สิบแปดนี่ก็จะมี แดงแบบนี้นะครับส่วนมากก็จะเป็นแดงคล้ายๆกันนะครับแดงขอบดำๆแดงเลือดนก นะครับ เนี่ยเบอร์สิบแปดนะครับโขดก็เก่าๆหน่อยนะครับ แล้วก็มาขาวนะครับขาวอมชมพูนะครับ แล้วต้นนี้ก็จะเป็น เอ่อต้นนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น แดงๆขาวๆนะครับดอกใหญ่ๆนะครับต้นนี้นะครับเนี่ย ผมก็จำไม่ได้นะฮะ น่าจะเป็นสไตล์เดียวกันนะครับ อ่ะห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผม อ่ะ ก็ถือว่าเอาไปแล้วก็ ไปลุ้นดอกเอานะครับในบางตัวนะครับผมมาสิบเก้านะครับผม สิบเก้านี่ดอกสวยนะครับนี่แบบนี้นะครับ อันนี้ดอกมันยังบานไม่เสร็จนะครับดอกบานยังไม่เสร็จนะฮะ สิบเก้า ต้นหนึ่งแล้วก็สีม่วงนะครับ สีม่วงต้นนี้ครับสีม่วงนะครับโขดใหญ่นะครับสีม่วงโขดใหญ่ แล้วก็มาสี น่าจะเป็นโอรสนะครับต้นนี้นะครับ อืม ถ้าไม่โอรสก็คล้ายๆกับซับไหลมานะครับพวกนี้นะครับ เพราะว่าก้านผมจำก้านแล้วก็จำจำใบมันเอานะครับ เบอร์สิบเก้านะครับผม ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผม นี่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ อ่า เบอร์ยี่สิบนะครับเบอร์สุดท้ายแล้วนะครับเบอร์สุดท้ายแล้วนะครับนี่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  นี่อันนี้น่าจะเป็น เอ่อโอรสนะครับนะเบอร์ยี่สิบโอรสนะครับ อันนี้ยอดยาวแล้วนะครับแล้วก็มาแดงนะครับผม เออเออเออชึบนี่ แดงแบบนี้นะครับ มันก็คล้ายๆกันแหละครับนะ <laughs> นะฮะมันก็คล้ายๆกันนะครับอ่าราคาก็ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับแล้วก็จะมีสีเหลืองอีกหนึ่งต้นนะครับต้นนี้นะครับ นี่นะครับ นะฮะ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับทั้งหมดนี้ก็ ยี่สิบชุดนะครับ นะถ้าใครเอาหลายๆชุดนี้มันก็มีลดนะครับนะ มีลดนะครับสองชุด ก็ลดไปห้าสิบบาทนะครับถ้าสองชุดนะครับ เอาสองชุดก็ลดห้าสิบบาทนะครับผมนะ โอเคนะครับหลังจากนี้ก็ จะ จบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะ ศูนย์ เก้าแปดนะครับนี่เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับศูนย์ เก้า แปดนะครับศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับนี่คือเบอร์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 โทรนะครับสามารถโทรมาหรือไลน์มาก็ได้นะครับมาสั่งจองนะครับว่าจะเอาเบอร์นู้นเบอร์นี้นะครับสั่งจองเสร็จปั๊บนะครับ ผมก็จะ list ไว้นะครับว่าคุณนั้นคุณนี้คุณ A เอาเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะผมก็จะ list ไว้ใช่ไหมครับพอผม list ไว้เสร็จใช่ไหมครับ ผมก็จะให้เลขบัญชีท่านไปโอนนะครับโอนอย่างเดียวนะครับไม่มีเก็บเงินปลายทางนะฮะ นะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อแบบเก็บเงินปลายทางนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำนะฮะ อ่าก็มีแต่โอนอย่างเดียวนะครับพอโอนเสร็จนะครับผมก็ทำการ อ่า ได้รับคำตอบว่าโอนเสร็จแล้วนะครับท่านอาจจะโทรมาบอกหรือว่าอาจจะไลน์มาบอกนะครับว่าส่งสลิปยืนยันมานะครับ ว่าโอนเสร็จแล้วนะครับนะหรือบางคนถ้าไม่มีไลน์ก็โทรกลับมาก็ได้นะครับบอกว่าโอนเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเช็คดูนะครับ พอเช็คดู รู้ว่าเงินเข้าแล้วนะครับผมก็ทำการ ติ๊กติ๊กติ๊กคนนี้นาย A นาย A นาย A นะครับ สั่งชุดหนึ่งชุดสองชุดสามนะครับโอนเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะทำการแพ็คนะครับ แพ็คในวันนี้ในวันในคืนนี้นะครับแล้วก็ส่งในวันพรุ่งนี้นะครับอันนี้ก็คือ ลำดับเหตุการณ์นะครับ การจัดส่งแล้วก็การดำเนินการซื้อนะครับนะเป็นแบบนี้นะครับผม นะ แล้วก็จัดส่งบริษัท ดี เอช แอล นะครับผม นะฮะจัดส่งบริษัท ดี เอช แอล นะครับก็ พอส่งวันจันทร์นะครับท่านก็จะได้รับวันอังคารนะครับผมถ้าถ้าคนไหนยังไม่ได้รับวันอังคารนะครับให้โทรหาผมนะครับ ให้โทรหาผมนะครับประมาณสักบ่าย บ่ายสามในถ้าท่านยังไม่ได้รับนะครับท่านบ่ายสองนะครับบ่ายสองถ้าท่านยังไม่ได้รับนะครับ ให้ท่านโทรหาผมนะครับหรือไม่ก็ไลน์มาหาผมนะครับ แล้วผมจะเช็คให้นะครับมีบางครั้งนะครับมีบางครั้งพนักงานอาอาจจะไปส่งช้านะครับนะท่านก็ต้องอาอาจจะโทรมาหาผมก็ได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะตามให้นะครับว่าทำไมยังไม่ได้รับนะฮะ แล้วก็ ท่านไปส่งถึงท่านนะครับ ท่านไม่ต้องจ่ายเงินอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องจ่ายเงินอะไรทั้งสิ้น ท่านรับแต่พัสดุไปนะครับ เปิดกล่อง เปิดกล่องได้เลยนะครับ เปิดกล่องเสร็จปั๊บแล้วก็ทำการ ต้นไม้เนี่ยทำการปลูกได้เลยก็ได้นะครับนะ ทำการปลูกเลยก็ได้นะครับไม่ต้องพักนะฮะไม่ต้องพักปลูกเลยก็ได้ หรือถ้าไม่มีเวลาหรือถ้ายังไงก็เปิดกล่องเสร็จปั๊บเอาต้นไม้พักในร่มลำไรก่อนก็ได้นะครับให้เขาหายใจก่อนสักนิดนึงแล้วค่อยไปปลูกก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ดีนะฮะ โอเคนะครับ ก็จากช่อง Bakh Thong channel ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ท่านให้ความอุปการะคุณ ด้วยดีเสมอมานะครับผมนะแล้วก็ที่ติดตามชมทางช่อง YouTube ของผมนะครับ ก็ หวังว่า ผมก็ จะทำคลิปเกี่ยวกับให้ความรู้นะครับ เป็นการ feedback กลับไปนะครับเป็นการตอบแทนที่ท่านให้ความอุปการะคุณในการซื้อต้นไม้ของผมนะครับ ผมก็จะทำคลิป ให้ความรู้กับท่านนะครับเพื่อที่ว่าท่านซื้อไปแล้วจะเลี้ยง ไม่ตายนะครับ เลี้ยงไม่ตายแล้วอยากจะได้แบบนั้นแบบนี้อยากจะอยากจะได้ทรงแบบนั้นแบบนี้จะทำยังไงก็ปรึกษาผมได้นะผมก็ผมก็บอกนะครับ บอกตอบคอมเมนต์นะทาง YouTube นะครับ โอเคนะครับ จากช่อง Bakh Thong channel ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ